สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินก้อยหอยแซ่บๆเลยครับท่านผู้ชมก้อยหอยเชอรี่นะครับท่านผู้ชม มีผักก็มีหลายอย่างครับมีสะระแหน่แล้วก็มี ผักกระโดนครับผมนี่ครับ แล้วก็มีลิ้นฟ้าหรือว่าลิ้นไม้เนาะครับผมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็มีผักชีลาวด้วยนะครับข้าวเหนียว นี่ครับ <laughs> มีข้าวเหนียวเนาะ พริก กะเหรี่ยงนะครับผมนี่พริกเลยครับก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผมมาครับท่านผู้ชม แซ่บๆเลยครับนี่ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ แซ่บๆเลยครับ แซ่บๆเลยครับ ลิ้นฟ้าครับท่านผู้ชม แซ่บมากครับ ครับ แซ่บๆแล้ว กรุบๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอด โอ้ สุดยอดมากครับท่านผู้ชม แซ่บจนน้ำตาไหลเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อที่หลังไมค์ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ